ครับ ผมตกเป็นเหยื่อ วี ทู เค นะฮะหรือคลื่นเสียงบางอย่าง แต่ผมจะขอเล่าให้ฟัง ครั้งที่ผมได้ยินใหม่ๆเนี่ย ผมได้ยินเสียงนะฮะ คือผมอยู่ในห้องนะฮะผมอยู่ในห้อง ผมได้ยินเสียงคนดูแลตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระยี่สิบเก้าเนี่ย เหมือนการคุยกัน นะฮะเหมือนการคุยหาว่าห้องผมเนี่ย ทำนั่นทำนี่เสียงดังหรือทำอะไรบางอย่างหนึ่งนะ ผมไม่เคยทำอะไรเสียงดัง ผมเป็นผู้เช่านะฮะเป็นผู้บริโภค ที่เช่าตึกพงทาวเวอร์มาเป็นเวลานานหลายปีและผมก็คุ้นเคยในตึกนั้น มาตั้งนานหลายปีผมถึงเลือกตึกนั้นในการเช่าเป็นที่พัก ถูกไหมครับ แต่ผมได้ยินเสียง คือไม่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะฮะ เอ่อแล้วก็ได้ยินเสียงเอ่อ คนดูแลตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระยี่สิบเก้าเนี่ย ได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่ง หลังจากนั้นได้ยินเสียงนะฮะ เหมือนเป็นการคุยกันอะไรบางอย่างเลยลงไปนะฮะ พอผมลงไปเนี่ย นะฮะ พอผมลงไปเนี่ย ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระยี่สิบเก้า พูดถึงการฝังโปรแกรมในห้องผมครับ พูดถึงการฝังโปรแกรมในห้องผมนะฮะ เหมือนการส่องถ่ายแอบถ่ายผม หลังจากนั้นเพื่อนของผู้ตายเนี่ยเพื่อนของนักค้ายาเสพติดรายใหญ่อินธรรมระยี่สิบเก้านายโยธินนิลาพันธ์เนี่ยทางเพื่อนผู้ตายเนี่ยก็ได้ส่งรูปได้ส่งข้อมูลผมเนี่ยให้กับผู้ตายว่ารู้จักผมหรือเปล่านะครับ ว่ามีคนแอบถ่ายและส่องถ่ายผม จนนายโยธินนิลาพันธ์นักค้ายาเสพติดรายใหญ่เนี่ย เอ่อเข้ามาบอกผมนะฮะ นักค้ายาเสพติดรายใหญ่เนี่ยได้เข้ามาบอกผมว่าห้องผมนั้นถูกแอบถ่าย ที่ตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระยี่สิบเก้าให้เอาอะไรปิดกระจกนะครับ ให้เอาอะไรปิดกระจกหน่อยนะฮะ หลังจากที่นายโยธินนิลาพันธ์เนี่ย ถูกฆาตกรรมเสียชีวิตนะฮะทางตำรวจบกนหนึ่งเนี่ยตามที่มี ข่าวออกเนี่ยว่าบกนหนึ่งเนี่ยทำการสืบทราบมานานนายโยธินนิลาพันธ์นั้นจำหน่ายยาเสพติดจึงทำการจับกลุ่ม ผู้ตายนั้นได้ปีนกำได้ได้ปีนกำแพงคอนโดตกจากชั้นสิบ แต่จริงแล้วไม่ใช่ห้องผู้ตายเนี่ยมีการฝังโปรแกรมเหมือนกันและเห็นหลักฐานการฆาตกรรมในห้องในชั้นสิบก่อนที่จะมีการก่อนที่จะมีตำรวจชุดหนึ่งเนี่ยแต่ไม่แน่ใจว่าชุดไหนเนี่ยทำการทำลายหลักฐานคือการโยนศพลงจากชั้นสิบ หลังจากนั้นมีการพูดว่า ให้ฆ่าผมเนี่ยพร้อมกับผู้ตาย แต่มีคนขอไว้ และให้ข้อมูลว่าทางนายนิยมดำแดงเนี่ยและพี่ชายเป็นคนให้ข้อมูลก่อนฆ่า